กลางยุคสามก๊กที่แผ่นดินจีนกำลังวุ่นวาย มีชายผู้หนึ่งชื่อเล่าปี่ ผู้มีใจเมตตา แต่ไม่มีทั้งทัพใหญ่หรือทรัพย์มากมายเหมือนขุนศึกคนอื่น สิ่งเดียวที่เล่าปี่มีคือความเข้าใจในคน วันหนึ่ง เล่าปี่ได้ยินชื่อของชายสองคน คนหนึ่งคือกวนอู ผู้มีความซื่อสัตย์และกล้าหาญ อีกคนคือเตียวผุย ผู้ดุดันแต่จงรักภักดี เขาจึงเดินทางไปหาและพูดว่า เราสามคนเกิดต่างที่ต่างถิ่น แต่หากร่วมใจเป็นหนึ่ง เราจะสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ได้ คืนนั้นทั้งสามได้สาบานเป็นพี่น้องที่สวนท้อ กลายเป็นตำนานแห่งความภักดีที่คนกล่าวขานไม่รู้จบ ต่อมาเมื่อเล่าปี่ต้องเผชิญศึกใหญ่ เขาไม่มีทัพพอจะสู้ แต่เขาไม่หมดหวัง เขากลับใช้ยืมแรงผู้อื่นด้วยปัญญา เขาเดินทางไปหายอดกุนซือผู้หนึ่งชื่อขงเบ้ง แม้ต้องไปถึงสามครั้งก็ไม่ยอมล้มเลิก จนในที่สุด ขงเบ้งยอมออกมาช่วยวางแผนรบให้ ขงเบ้งกล่าวว่า ท่านอาจไม่มีอาวุธมากมาย แต่ท่านมีหัวใจของคนมากมาย ด้วยความเข้าใจในศิลปะการใช้คน เล่าปี่ไม่เพียงสร้างกองทัพขึ้นจากศูนย์ แต่ยังสร้างความภักดีจากทุกผู้ที่ร่วมรบกับเขาด้วย ในบั้นปลาย ผู้คนต่างยกย่องว่า เล่าปี่ไม่ได้ชนะเพราะมีพลังมากกว่าผู้อื่น แต่เพราะเขารู้จักยืมแรงและศรัทธาของผู้อื่นได้อย่างชาญฉลาด ข้อคิดจากเรื่องนี้ การยืมแรงผู้อื่นไม่ใช่การอาศัยผู้อื่น แต่คือศิลปะแห่งผู้นำที่รู้ว่า พลังแท้จริงอยู่ที่หัวใจของคน นี่คือเล่าปี่สามก๊ก